สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะพามาซ่อมเครื่องตัดหญ้านะครับท่านผู้ชม เครื่องนี้ น้องเขาประกอบเองนะครับประกอบเองแล้วมันไม่ติดนะครับ เขาบอกว่ามันไม่ติดนะครับทำจนเหนื่อยแล้วนะครับน้องเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะครับเขาก็ทำได้นะเขาก็เคยทำได้ทุกเครื่องนั่นแหละนะครับเครื่องในบ้านเขาซ่อมเองได้เองหมด แต่ตัวนี้เขาทำแล้วมันไม่ติดนะครับเขาเปลี่ยนเสื้อสูบมา เขาบอกว่าก่อนจะเปลี่ยนมันก็ใช้ได้อยู่นะ พอเปลี่ยนปุ๊บไม่ติดเลยนะครับ ก็ผมก็ลองดึงดูแล้วนะครับ ดูน้ำมัน นะครับ ดูน้ำมันน้ำมันลง เอ่อ เครื่องก็ดูดอยู่นะครับ สตาร์ทก็เครื่องก็ดูดอยู่ ครับ นี่ แต่ฟังเสียงดูแล้วครับ ฟังเสียงดูแล้วมันดังก๊อกก๊อกก๊อกอยู่ตรง ลูกสูบแหวนนะครับ เดี๋ยวจะแกะออกดูใหม่ครับแกะออกดูใหม่เลยนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ มาเลย เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมารื้อ ชุดเสื้อสูบนะครับที่เขาใส่ใหม่ดู ท่อไอเสียผมถอดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยเขาบอกว่ามี ร้านค้าเขาให้ลูกสูบมาอีกชุดหนึ่งด้วยผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงให้มาอีกชุดหนึ่งนะ เขาให้มาเพื่ออะไรปกติเราไปซื้อตัวนี้ใหม่มันก็ต้องมีลูกใหม่ให้อยู่แล้ว เขาบอกว่าเขาใส่ลูกใหม่นะนี่ แต่ทำไมมันไม่ติด มันดังก๊อกก๊อกอยู่ข้างในด้วยนะตอนที่เราดึงสตาร์ทนะครับท่านผู้ชม มันเหมือนการสูบหลวม เสียงเหมือนก้านหลวมว่าเดี๋ยวดูก่อน มันจะเป็นที่ก้านหรือมันจะเป็นที่อะไรทำไมมันไม่ติด มับเข้าให้มับเข้าให้เอางี้นะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ปั๊บ เสื้อสูบของใหม่เนาะมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะยังสวยอยู่นะครับ สวย สวยสวย วางไว้ก่อน ทีนี้ลูกสูบ นะครับท่านผู้ชม ลูกสูบนี่ ลูกศรนี่เขาให้เอาลงล่างนะครับ ไอเสียน่ะคือไอเสียอยู่ฝั่งไหนให้เอาลูกศรไปฝั่งนั้นนะครับตอนนี้น้องเขา ใส่มาไม่ถูกนะครับ แต่จริงๆแล้วใส่ไม่ถูกมันก็น่าจะติดนะ นะครับ อ่ะเจอสาเหตุแล้ว นะครับ เจอสาเหตุแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาลูกสูบออกก่อนนะให้ดูคือ ตัวนี้ ถึงจะใส่กลับด้านได้ ผมก็เคยเจอมันก็ติดอยู่นะครับมันไม่น่าจะไม่ติด แต่ไอ้ที่ไม่ติดน่าจะเป็นที่ เอ่อ การจุดระเบิดไม่ตรงผมคิดว่า ไม่ตรงยังไงไม่ตรงยังไงเดี๋ยวเอาออกให้ดู เดี๋ยวออกให้ดูครับท่านผู้ชม ปั๊บ ลูกสูบแหวนสวย ลูกปืนปลายก้านอย่างดี ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูสิ่งที่มัน สิ่งที่มันทำให้มีปัญหาในการสตาร์ทไม่ติด ถ้าติดก็ติดแบบยากๆนะครับ เครื่องใครที่มันดังก๊อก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 อยู่ข้างในอ่ะดูนี่เลยนะ นี่นะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมดูยังไงมันถึงจะเห็นชัดเจน นี่ครับ ลูกปืนก้านหลวมนะครับ เนี่ยดูตรงนี้ก็รู้ครับ นี่ เห็นไหมครับ มีแต่เศษผงนะครับนี่ คือรื้อออกมาปุ๊บถ้าเห็นเศษผงอยู่ตรงขอบนี่ เดาไว้เลยว่าต้องมีลูกปืนหรืออะไรสักอย่างที่มีปัญหานะครับ นี่นะเดี๋ยวจะให้ดูเอ้ยเดี๋ยวจะให้ฟังนี่เอาไมค์มาไว้ใกล้ๆเดี๋ยวจะโยกให้ฟัง อ่ะ เจอแล้วนะครับ สิ่งที่มีปัญหาทีนี้ผม ไม่รู้ว่าเขาอัดก้านเอาหรือว่าเขาต้องเปลี่ยนทั้งข้อเหวี่ยงนะ ถ้าเปลี่ยนทั้งข้อเหวี่ยงก็ไม่น่าจะแพง เดี๋ยวจะแจ้งน้องก่อนนะครับเดี๋ยวแจ้งเจ้าของเขาก่อนนะครับเดี๋ยวจะแจ้งเจ้าของเขาก่อนว่า เอ่อการสูบเสียนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้น้องเขาหาอะไรมาเขารู้ ร้านขายอะไรอยู่แล้วนะครับ อ่ะก็เอาไว้รอดู ตอนต่อไปครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ